วันนี้คณะแรลลี่ Gumball 3000 ไปสานฝันให้กับเยาวชนเกาะปันหยีนะครับ ยกพลซูเปอร์สตาร์ไปร่วมแข่งฟุตซอลบนสนามลอยน้ำ Unseen Thailand พร้อมกับมอบสิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย บรรยากาศจะน่าประทับใจขนาดไหนติดตามกับคุณณัฐวรรณ มังคตะครับ
และนี่คือการแข่งขันแมตช์สำคัญของเยาวชนท้องถิ่นบนเกาะปันหยี หรือทีมปันหยี FC ที่พวกเขาตั้งตารอกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าจะเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้ฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตซอลแบบมืออาชีพ รวมไปถึงได้ปะทะฝีแข้งกับทีมนักฟุตบอลของ Gumball 3000 แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของกิจกรรมแรลลี่การกุศล Gumball 3000 ในครั้งนี้ค่ะ เด็กๆ เยาวชนบนเกาะปันหยีลงเล่นฟุตซอลแมตช์สำคัญที่สนามฟุตบอลลอยน้ำเกาะปันหยี โชว์ลีลาเตะลูกหนังประชันความเก่งกับตัวแทนจากทีม Gumball 3000 โดยมีเซเลบริตี้ชื่อดังมากมายที่มาร่วมรับชมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ อาทิแม็กซิมิเลียนคูเปอร์ผู้ก่อตั้ง Gumball 3000 นิโคลลีโอนาร์ดยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามถึง 1.78 ล้านคน ชอนกานิเย่แชมป์โลกฟุตบอลฟรีสไตล์และอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของชอนกานิเย่ก็ยังได้โชว์ลีลาฟุตบอลฟรีสไตล์ให้กับทีมข่าวและเยาวชนเกาะปันหยีได้รับชม รวมทั้งบอกความรู้สึกที่ได้มาเยือนเกาะปันหยีแห่งนี้ด้วยว่าตนเนี่ยกำลังมองหาที่เล่นสเก็ตใหม่ๆ จนได้มาพบกับเกาะปันหยีแห่งนี้ ซึ่งก็รู้สึกประทับใจทันทีที่ได้เจอเมืองที่อยู่ห่างไกลแผ่นดิน แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ในฐานะที่เป็นคนชื่นชอบกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ
I like to discover improbable football pitch in the world, and this many years I thought about going here because you know this pitch is like recognized in the world to be like super different. So to do the project, sensitive for me, I see the smile on the face of the kids. So I'm really happy to be there, to be here today.
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะปันหยีก็บอกว่าดีใจที่คณะแรลลี่ Gumball 3000 ได้เดินทางมาเยือนเกาะปันหยีแห่งนี้ โดยได้จัดการแสดงต้อนรับคณะแรลลี่ทำให้รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก ขณะที่น้องๆทีมปันหยี FC ก็รู้สึกดีใจและบอกว่าได้ประสบการณ์จากการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทางโรงเรียนนะคะก็มีความดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะ ที่คณะระดับโลกเลยนะคะที่ได้มา เกาะปันหยีแห่งนี้นะคะ
สนุกมากครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วย ไม่คิดว่าจะได้เล่นกับ ทีมพี่ๆเขาครับ
หลังจากกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลแมตช์สำคัญระหว่างทีม Gumball 3000 กับทีมเยาวชนท้องถิ่นสโมสรปันหยี FC แล้ว ทางคณะ Gumball 3000 ก็ได้มอบสิ่งของให้กับเยาวชนบนเกาะปันหยี และร่วมถ่ายภาพความประทับใจบนสนามฟุตบอลลอยน้ำอันซีนเมืองไทยร่วมกันด้วยค่ะ ไม่ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ารางวัลที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าชัยชนะ นั่นก็คือประสบการณ์ดีๆ ที่เยาวชนบนเกาะปันหยีแห่งนี้ ได้รับโอกาสจากคณะแรลลี่ Gumball 3000 ในการสานฝันให้น้องๆ ได้ฝึกฝนพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอล สู่การเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพต่อไปได้ในอนาคตค่ะ